สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะ ตื่นเช้ามา มื้อนี้หยุดเด้อพี่น้องบ่ได้ไป ขายของ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบบ้าน บ้านมาดามบุ๋ม มื้อนี้ก็สิมา อัปเดต โอ้ยเบิ่งหลังคาข่อยแหน่พี่น้องฝนตกมามันสิเหลืออะไร อัปเดตแมงนะจ้า แมงจิ้งหรีด เด้อพี่น้อง นี่ แมงจิ้งหรีดเด้อจ้าเมื่อวานบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์โอ้มื้อนี้ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่เด้อจ้าสิมานี่ใหญ่แล้วเด้อ เริ่มได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเริ่มออกมาหลายแล้ว ตอนนั้นมันยังบ่ทันได้หลายได้บัดนี้มันเริ่มออกมาแล้วเด้นี่นี่ตอนเช้าเลย ตอนเช้าๆนะก็สิออกมาหากินนะจ๊ะ พอสายๆเนี่ยก็สิเข้าไปอยู่ในแผงไข่เด้อพี่น้อง นี่ อัปเดตเศรษฐกิจพอเพียง นี่ เลี้ยงกินเอง เลี้ยงกินขายด้วยกินด้วย นี่ ความสุขของข่อยพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างที่เป็นเงินเนาะพี่น้องเนาะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาค่ะ นี่ แมงข่อยพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งแมงนี่กำลังขนยุงยางยืงยางขน หัวอาหารไปกิน แต่ว่า อาหารมันหมดพี่น้องเอ้ยข่อยสิไปซื้อจั่งใด คุณอยู่ในเมือง ซุปเปอร์ชิป ใหญ่พู้น ข่อยสิไปสั่งซุปซิปน้อยเขาสิเอามาส่งข่อยบ่ล่ะพี่น้อง คันบ่มาส่งข่อยนี่ตายแท้ ต้นกล้วยแถวนี้ย้านเบิดอยู่พี่น้องเอ้ยย้านดับแนวอยู่ <laughs> สิมาสับให้มันกิน นี่ ก็เป็นประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องแมงข่อย อัปเดตให้เบิ่งว่า หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมันสิใหญ่ ส่ำนี้แหละ เบิ่งคือมดนี่เนาะพี่น้อง บ่แม่นมดเด้อนี่ จิ้งหรีดเด้อนี่ ได้อาทิตย์หนึ่งอยู่ในแผงไข่ก็หลายพี่น้องมันหลีอยู่มันทันได้ออกมา อยู่ในนี่ก็มีเด้อนี่อยู่ในนี่ก็มีพี่นะ จักหน่อยมันหิวมันก็สิออกมา ให้มันได้จัก ใหญ่ๆจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้องจั่งสิเอาอันนี้ออก แล้วก็สิไปตากแดดแล้วก็เก็บไว้ ให้มันไข่ใส่รอบหน้า